เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูเจาะลึกนะครับ เครื่อง 2 รุ่น 2 ยี่ห้อนี้ มีเลื่อยยนต์ 5800 นะของ Velmax แล้วก็มี เลื่อยยนต์ TOKIDA 5200 เนาะ เราจะมาดูข้อเปรียบเทียบข้อแตกต่างระหว่างเลื่อยยนต์ 2 รุ่น 2 ยี่ห้อ ไปเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยทุกท่าน อันดับแรกเลยเรามาดูเรื่องของไส้กรองอากาศ นะตัว TOKIDA นะครับ ก็จะเป็นกรองอากาศที่เล็กกว่า เนาะ อย่างเห็นได้ชัดเลย ครับ อันนี้จะเป็นผ้ากรองอากาศ 2 ชั้น นะเป็น 2 ชั้น อันนี้ จะเป็นผ้ากรองอากาศ 1 ชั้นนะทุกท่าน ที่แตกต่างกันนะครับ หลายท่านก็จะสงสัยว่าทำไมรุ่นนี้ถึงมีราคาค่อนข้างสูงกว่าเนาะ นี่เลย แบบนี้แหละ เพราะว่าคุณภาพของเนื้องานก็จะสูงตามไปด้วยนะ นี้เรามาดูเรื่องของ ภายในกันบ้างนะครับ อันนี้ผมก็มีการแกะ น็อตไปแล้วแหละ เรามาดูว่าจะเป็นยังไง นี่ มาดูกันเลย ดูไปพร้อมๆกัน แกะได้ไหม นะครับ ลองดูว่าจะแกะได้ไหมทุกท่าน ถ้าไม่ถอด หัวเทียนออก สุดท้ายแล้วก็ต้อง แกะหัวเทียนเหมือนเดิมทุกท่าน มา แกะก็ต้องแกะ เทียนแน่นมาก เราก็แกะหัวเทียนไปพร้อมๆกันนะทุกท่าน ในเมื่อมันแกะไม่ออกเราก็ต้องใช้ บล็อกตัวใหญ่ บล็อกตัวใหญ่เลย เรียบร้อยแกะออกทุกท่าน มี2ตัว เราก็จะแกะทั้ง2ตัวให้ท่านผู้ชม ได้ดูกัน โอเค ต้องใช้ขนาดนี้จะแกะออกเพราะแน่นมาก ดู ตัวหัวเทียน อันดับแรกดูหัวเทียนทั้ง2รุ่น 2 ยี่ห้อ นี่หัวเทียนของเวลแม็ก อันนี้หัวเทียนของ TOKIDA นะครับ ถ้าท่านอยากเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้แจ้งทางร้านมาได้ เนาะหรือท่านจะไปซื้อไปเปลี่ยนเองก็ได้นะครับ เรามาดูชุด เสื้อสูบนะ นี่ชุดเสื้อสูบก็จะมีความที่แตกต่างกันมากท่านนะ ตัวนี้เป็นเสื้อสูบนะครับ 46 มิล ก็จะมีครีบระบายอากาศ นะ ที่เยอะขึ้น 46 มิลนะทุกท่าน ตัวนี้ก็จะเป็น เสื้อสูบ 45.2 มิล ก็จะประมาณนี้นะครับ กำลังเครื่องแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด นะดูอย่างเห็นได้ชัดเลยงานนะจะไม่เหมือนกันเลย นะครับ นี่คือความมาตรฐานนะ แบบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น 5,200 52 ซีซี ก็จะใช้เสื้อสูบที่เล็กลง ตัวนี้ก็จะใช้เสื้อสูบที่ใหญ่ขึ้นนั่นเอง นะครับ นี่แหละคือข้อแตกต่าง แล้วก็คาร์บูเรเตอร์นะคาร์บูเรเตอร์ของ TOKIDA 5200 ก็จะเป็น คาร์บูเรเตอร์ของยี่ห้อ TOKIDA ส่วน Velmax ใช้คาบูยี่ห้ออะไรเรามาดู ก็ใช้คาบูของ TOKIDA เหมือนกันนะครับแต่รุ่นอัปเกรดขึ้นมาเป็นรุ่น 5,800 เนาะ นะก็จะแตกต่างกันประมาณนี้ทุกท่าน นี่คือ ขนาดของเลื่อยยนต์ทั้งสองรุ่นก็จะมีความแตกต่างกัน อย่างเห็นได้ชัดนะสำหรับรุ่น 5,800 แล้วก็สำหรับรุ่น 5,200 นะครับราคาตามงบ ตามที่งบท่านมีในราคาตัว 5,200 ก็จะราคาไม่สูงมากนะ ถ้าเป็นชุด 11.5 นิ้วพร้อมบาร์ที่มากับเครื่องเลยนะครับก็จะอยู่ราคาที่ 1,650 บาทตัวนี้ทุกท่านนะตัว TOKIDA 5,200 พร้อมบาร์11 นิ้ว 11.5 นิ้วในราคาที่ 1,650 บาทนะครับหรือจะเป็นตัวนี้ Velmax นะ Velmax พร้อมบาร์11 นิ้ว ที่แถมมากับเครื่อง ตัวนี้ ในราคาที่ถูกสุดๆเลย นะคุ้มค่าคุ้มราคาที่ 2,300 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง นะครับท่านใดสนใจ รุ่นไหนนะวันนี้ทางร้านเราก็เปิด ไส้ใน ให้ทุกท่านได้ชมกันเนาะ ท่านสนใจรุ่นไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดหลายๆอย่างนะครับ ดู ท่านชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะแรงทั้งคู่ ตัว 5,800 ก็จะแรงกว่านะเพราะมีกระบอกสูบที่ใหญ่กว่านะแรงบิดที่มากกว่าตัว 5,200 ก็จะมีแรงบิดที่น้อยกว่าแต่ราคาก็ย่อมเยาวกว่า ท่านชอบแบบไหนเลือกได้ นะตามงบตามกระเป๋าตังค์ของท่าน เนาะ โอเคนะครับ ท่านที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ